โบว์ แวนด้าโพสต์ขอบคุณที่รักน้องมะลิ แม้ว่าจะจากโลกไปแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่ในใจของใครหลายๆคนค่ะ สำหรับปอทฤษฎี พระเอกขวัญใจคนไทย ที่เสียชีวิตจากการป่วยเป็นไข้เลือดออก แล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา จนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องจากการติดเชื้อที่ปอดนั้นลุกลามอย่างหนัก สร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนคลับ ญาติพี่น้องและคนในวงการอย่างมากเลยทีเดียวและที่ทำเอาหลายคนต้องส่งกำลังใจให้อย่างหนักในเวลานั้นก็คือโบแวนด้ากับลูกสาวน้องมะลิ ซึ่งตอนนั้นน้องมะลิเพิ่งจะอายุประมาณสามขวบอยู่เลยค่ะ หลายคนเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรโบและน้องมะลิก็ยังคงต้องใช้ชีวิตต่อไป จนตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น นอกจากครอบครัวแล้วก็ยังมีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่จ๋าทั้งหลายคนที่คอยติดตามและสนับสนุนโบและน้องมะลิเสมอมา แล้วหากเวลาไหนที่น้องมะลินั้นคิดถึงคุณพ่อ ก็จะชอบมานั่งดูรูปคุณพ่อ หรืออย่างถ้ามีงานวันพ่อ น้องมะลิก็จะเขียนการ์ดมาให้คุณพ่อตลอด เนื่องจากนี้ยังทำบุญให้คุณพ่อตลอดเลยด้วย ล่าสุดโบก็โพสต์ขอบคุณพี่จ๋าทั้งหลายที่คอยอยู่เคียงข้างกันมา โดยระบุว่าวันนี้ครบหกปีแล้วนะคะพี่จ๋าที่เรารู้จักกัน ขอบคุณพี่จ๋าทุกท่านที่ยังคอยติดตามและยังเอ็นดูเด็กสามจุกคนนี้มาตลอด แม่โบและน้องมะลิขอขอบคุณจากหัวใจนะคะ แต่วันนี้แม่โบและเด็กน้อยสามจุกแข็งแรง และมีแรงก้าวต่ออย่างมีพลังต่อไป พลังใจที่พี่จ๋าทุกท่านส่งมาให้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันคือพลังบวกที่ผลักดันให้โบก้าวต่อด้วยความเข้มแข็ง โบและมาลิขอเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าทุกท่านเช่นกันนะคะจากสาวน้อยในวันนั้นสู่สาวน้อยที่แข็งแกร่งในวันนี้ทุกวันนี้ น้องมะลิเป็นเด็กดี มีแต่คนรักคนเอ็นดู แถมยังมีความสามารถที่ล้นเหลืออีกด้วย ทั้งร้องเพลง ทั้งเต้น อนาคตเข้าวงการเป็นนางเอกได้สบายเลย